ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอไพศาลีอยู่ในพิธีมงคลละเลิกนะคะเป็นพิธีลงเสาเอกของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลขยะชุมชนไพศาลีหรือกรีนเทคซึ่งจัดโดยนะคะบริษัทเสริมทรัพย์ไพศาลกรุ๊ป 1999 จำกัดนะคะซึ่งพิธีการของเราในช่วงเช้าก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นพิธีวางเสาเอกมงคลละเลิกและก็เป็นช่วงฟ้าเปิดพอดีเลยและนี่คือโมเดลนะคะของโครงการทั้งหมดเลยถ้าหากว่าหลายๆท่านนะคะอยากจะชมแล้วก็รับทราบข้อมูลนะคะวันนี้ค่ะเรามีข้อมูลดีๆจากคุณชยันพิสิทธิ์นะคะสมานสวนค่ะไปพบกับท่านเลยค่ะ
ครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นเขาเรียกเป็นโมเดลโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชนนะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชนเนี่ย ได้ดำเนินการเพื่อมาแก้ไขปัญหาขยะโดยตรงครับ ระบบการทำงานนะครับรถขยะวิ่งเข้ามาสู่โรงไฟฟ้าใช่ไหมจะเห็นรถวิ่งเข้าด้านนี้นะครับ วิ่งเข้ามาสู่โรงไฟฟ้าขยะก็ส่งเข้าไปในอาคารรับขยะซึ่งอาคารนี้เป็นอาคารระบบปิดครับ คือกลิ่นไม่ออก น้ำเสียไม่ออกข้างล่างก็เป็นระบบการซึมน้ำเสียกับกลิ่นจะถูกดูดเข้าไปเผากลายเป็นเชื้อเพลิงมันคือแก๊สดีๆนี่เองครับกลายเป็นเชื้อเพลิงในการเผาขยะครับ การเผาขยะด้วยความร้อนประมาณ810องศาเซลเซียสเผาทุกอย่างเกลี้ยงหมดนะก่อนจะระบายออกมาก็จะมีระบบ multi-cyclone bag filter พวกนี้คอยดักจับ มลพิษทางอากาศถ้าเกิดมันเหลือนะครับจะถูกดักจับถ้าเกิดว่าปล่อยอากาศออกไปแล้วมันยังมีฮะจะมีระบบ SEM ตรวจสอบคุณภาพอากาศแล้วก็มีจอมอนิเตอร์รายงานหน้าโรงงานนะว่าอากาศปล่อยออกอย่างไรถ้าเกิดมันเกิดปุ๊บมันจะสั่งบล็อกอากาศไม่ออกครับจะถูกดูดกลับมาเผาซ้ำอีกทีอากาศที่เราปล่อยออกตรงนี้ครับขายได้ปีละประมาณ25ล้านบาทเขาเรียกคาร์บอนเครดิตครับเขาเรียกว่าเราฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้โลกฉะนั้นชุมชนหรือชาวบ้านที่อยู่ใกล้ไม่ต้องกลัวเดือดร้อนเรื่องนี้กลิ่นอากาศน้ำเสีย กลายเป็นสิ่งที่ทำเงินให้กับเรานะครับกลายเป็นคืนทุนให้กับเรา การรวบรวมขยะในจังหวัดนครสวรรค์ทั้งจังหวัดนครสวรรค์มีขยะประมาณ970ตันนะทั้งจังหวัดนะฉะนั้นเราต้องการแค่600ตันอีก370ตันต้องหาวิธีทิ้งฝังกลบเหมือนเดิมแต่นั้นประมาณ 4-5 อำเภอครับระบบการขนส่งขยะก็เหมือนท่านองค์ประธานเรียนนะก็คือ ปกติ แน่นอนบางทีชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่ารถขยะจะมาทั้งเป็นร้อยพันๆคันไม่ใช่ครับ ที่ตั้งโครงการเราอยู่ที่ตำบลไผ่สลีอำเภอไผ่สลีนะครับสมมติอำเภอท่าตะโกจะมาทิ้งนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะโกมีรถ15คันไม่ต้องมา เราไปเช็คปริมาณขยะมีอยู่35ตันปุ๊บเราดีไซน์รถขนาดนี้ขนาด35ตันไปจอดรอรับเลย ตอนเราไปจอดไว้กลางคืนตอนเช้าก็เทใส่รถเราขยะไม่ต้องลงเทลงพื้นดินให้เกิดปัญหาอีกต่อไปเราก็ลากเข้ามาสู่โรงงานตอนคืนนะเทปึ้งแล้วก็รถกลับไปจอดรอรับขยะเหมือนเดิมฉะนั้นหนึ่งอำเภอก็จะมีรถมันเพียงหนึ่งคันเขาเรียกว่าระบบโลจิสติกขนาดใหญ่ครับป้องกันการที่รถเข้ามาสู่ตำบลเยอะเกินไป อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาทุกอย่างเขาเรียกว่าเรามาลงทุนเป็นพันล้านเนี่ยผลกระทบจะต้องไม่เกิดต่อประชาชนอย่างเราร่วมกับทางบริษัท Western Power และทางมิสเตอร์จางครับ จากประเทศจีนครับกับมิสเตอร์ถังใช่ไหม ฮะก็มานี่คือเป็นคู่เทคโนโลยีที่เรานำเข้ามาครับ เทคโนโลยีที่เราใช้ตรงนี้คือของ Potter Wheeler ของอเมริกาแต่ณปัจจุบันนี้จีนเขาซื้อไปหมดแล้วครับลิขสิทธิ์ต่างๆเราก็ตามไปคุยกับจีนแล้วก็กู้เงินมาด้วย ฉะนั้นถ้าเราก็บอกนะเวลาเราไปคุยกับจีนนะถ้าเกิดมันไม่ดีไม่ได้ตังค์กลับบ้านนะชาวบ้านปิดนะ ฉะนั้นมันเป็นตัวการันตีอยู่แล้วว่าสิ่งทุกอย่างต้องสวยงามตรงนี้ต่อไปจะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ครับซึ่งผู้คนทั้งจังหวัดจะต้องมาดูว่าโรงไฟฟ้าขยะเป็นอย่างไรคนทั้งประเทศจะต้องมาเที่ยวชม GDP อำเภอไผ่สาลีขึ้นสูงมหาศาลเหมือนเมื่อคืนนี้โอ้โหเงินทะลักเข้ามาที่เยอะไผ่สาลีฉะนั้น โดยรอบโรงงานครับจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องด้านพลังงานทดแทนประชาชนทั่วไปในบริเวณนี้สามารถมาวิ่งออกกำลังกายมาใช้สนามเตะตะกร้อบัส หรืออะไรต่างๆของเรามาวิ่งออกกำลังกายซึ่งเราจะทำศูนย์ออกกำลังกายให้ครับ ทุกคนสามารถมาที่นี่เสมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ครับหนุ่มสาวมานั่งจูจีก็ได้ไร้มลพิษครับ เด็กคนเฒ่าคนแก่มาได้หมดครับ เป็นระบบ CFB เทคโนโลยีครับเป็นการเผาไหม้แบบ CFB หรือ Stoker Gate นะระบบการเผาไหม้ขยะนะครับ ถ้าความร้อนเกิน106เกิน600องศานี่สามารถ pollution ต่างๆไม่เกิดขึ้นสามารถเผาทำลายได้หมดครับเขาเรียกว่า เผาทำลายตัวมันเองเผาควันเผาอากาศ ฉะนั้นขบวนการมลพิษจะไม่มีปล่อยออกมาเพราะมันมีระบบป้องกันอีก2ชั้นก็มีระบบ multicyclone dry absorption bag filter แล้วก็มีระบบการตรวจวัดคุณภาพอากาศซึ่งระบบตรวจวัดคุณภาพอากาศนี่จะรายงานไปที่กรมควบคุมพิษแล้วก็รายงานไปที่จอเราตลอดเวลาประชาชนสามารถมาดูได้ว่า เราระบายอากาศออกอย่างไรซึ่งถ้าเราระบายอากาศเกินกำหนดปุ๊บระบบเครื่องจักรตัวใหม่นะมันจะ shutdown ตัวเองเลยถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดออกไปนะจะหยุดการทำงานอัตโนมัติเหมือนเครื่องบินครับ ฉะนั้นอากาศที่เราขายเขาได้ที่ตั้ง25 ล้านเขาก็มาตรวจเราโดยเข้มข้นครับว่าอากาศได้ตรงตามที่เราปล่อยระบายออกไหมฉะนั้นเรื่องมลพิษทางด้านกลิ่นน้ำเสีย อากาศ กลายเป็นสิ่งที่เราเอามาใช้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดครับของเราขี้เถ้าที่ออกมาจากนี้นะความเผาเขาด้วยความร้อน850องศาเซลเซียสเนี่ย ความร้อนขนาดนี้นะครับ ทำให้ขี้เถ้าเหลือแค่ประมาณ 3% ขี้เถ้าส่วนนี้ไร้มลพิษแล้วก็สามารถเอามาทำอิฐบล็อกอิฐมวลเบาไปแจกจ่ายคนยากคนจนประชาชนหรือเอาไปทำอิฐตัวหนอนทางเท้าเขาเรียกว่าของเสียทุกอย่างเอามาสร้างเกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่มีมลพิษอีกต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรงครับเอาจริงๆแล้วเรื่องพลังงานไฟฟ้าเขาเรียกว่าการนำขยะมาแปลงรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยการเผาถ้าเราไม่เอามาผลิตไฟฟ้าก็ความร้อนก็ทิ้งไปเฉยๆใช่ไหมครับแล้วก็มาผ่านน้ำปั่น turbine ครับผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ8เมกะวัตต์ครับ 9.5 ก็สามารถปล่อยเข้าสู่ระบบการไฟฟ้าประมาณ 8 เมกะวัตต์ใช้เองประมาณ 1.5 เมกะวัตต์ซึ่งก็สามารถหล่อเลี้ยงได้ประมาณทั้งอำเภอหรือว่าอาจจะ2อำเภออยู่ที่ประชาชนใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับ8 เมกะวัตต์ก็ประมาณวันละ 192,000 หน่วย ซึ่งบางที่ใช้ไฟเยอะอาจจะได้น้อยอาจจะแค่อำเภอเดียวบางครั้งช่วงใช้ไฟน้อยอาจจะได้สัก 2-3 อำเภออย่างเงี้ย ซึ่งก็จะเป็นการสร้างพลังงานทดแทนให้กับประเทศชาติ ตามแนวทางพระราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งท่านดำริไว้เราก็นำน้อมนำดำริเรื่องนี้ มาดำเนินการดำเนินงาน แล้วก็สื่อสารไปตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆให้รู้ว่า ถ้าเราไม่เลือกวิธีการแก้ไขขยะแบบนี้เราก็ต้องทนรับในการฝังกลบอยู่ซึ่งการฝังกลบก็เห็นอยู่แล้วครับว่าทั้งน้ำเสียทั้งกลิ่นทั้งแมลง ฉะนั้น ก็เป็นการสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจว่า ขยะคืออะไรครับขยะคือเศษข้าวเศษผักเศษอะไรถ้ามารวมมันกลายเป็นขยะแต่พอส่งเข้ามาโรงงานเรากลายเป็นเชื้อเพลิง เผาให้หมดไปเป็นการแล้วก็ความร้อนผลิตกระแสไฟฟ้าข้าวเมล็ดหนึ่งเศษผักชิ้นหนึ่ง เศษกระดาษเศษอะไรพวกนี้มันคือเชื้อเพลิงก็เรียกสสารไม่หายไปจากโลกครับก็แปรรูปมาเป็นเชื้อเพลิงแต่ถ้ามากองรวมกันเป็นขยะครับเน่าเหม็นส่งเข้ามากลายเป็นเชื้อเพลิง ครับฉะนั้นก็ เรื่องนี้ก็ประชาชนทั่วไปก็คงจะได้มาเห็นโมเดลมาเห็นการทำงานของเราก็จะได้สบายใจเพราะอย่างโรงงานเรานะเราก็คุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพศาลีหรือท่านปลัดหรือท่านสมาชิกทั่วไปประชาชนทั่วไปว่าถ้าโรงงานมันเกิดมลพิษเมื่อไหร่สามารถปิดโรงงานได้ทันที ครับชาวบ้านไม่ต้องมาบอกรู้ว่าเกิดมลพิษเราปิดทันทีแล้วปกติเครื่องจักรของเราก็เหมือนเครื่องบินนะถึงเวลาปุ๊บเกิด pollution ปุ๊บ shutdown เอง ปิดตัวเองทันทีครับ อันนี้ก็เป็นความสบายใจของพี่น้องประชาชนด้วยครับที่ไพศาลีเนี่ยเราทำมา6 ปี เป็นเวลาที่ยาวนานมากทั้งยื่นการขออนุญาตทั้งทำประชาคมต่อเนื่องมาครับ ก็ ธรรมดาบ้างครับอาจเห็นต่างบ้างแต่ 90% 99% นะที่เห็นด้วยในโครงการนี้เพราะแน่นอนครับ ตำบลไพศาลีจะได้อะไรใช่ไหมครับหนึ่งภาษีจากเราปีละประมาณ30 กว่าล้าน ซึ่งจะทำให้ตำบลไพศาลีมีเงินพัฒนาตำบลมหาศาลเลยเพราะแม่ด้านทุนการศึกษาถนนหนทางอะไรจะได้หมดเพราะทุกวันเนี้ย ภาษีแต่ละที่ก็ทำถนนสักเส้นก็ยังไม่มีครับแต่ละปีฉะนั้นก็จะได้เงินส่วนนี้มาดูแลตำบลตัวเองส่วนที่สองนะ จะทำให้เศรษฐกิจในตำบลไพศาลีดีขึ้นทั้งระบบเพราะว่าหนึ่งคนจะมาเที่ยวคนมาเที่ยวก็มาอยู่มากินมาพักนะครับทำให้ GDP ของตำบลดีขึ้นส่วนที่สาม ที่จะได้ตามมาคือแรงงานครับโครงการของเราใช้แรงงานประมาณ150-160 คนซึ่งโดยนโยบายของเราคือต้องใช้คนในพื้นที่ใครมีลูกหลานทำงานอยู่ตามระยองตามที่ไหนเอามาเทสกับเราแล้วมาทำงานกลับบ้านมาดูแลพ่อแม่เขาเรียกแรงงานคืนถิ่นเราให้โอกาสทางนี้เป็นอันดับแรกคือคนในตำบลนี้ครับซึ่งประมาณ150ตำแหน่งไม่ต้องไปทำงานข้างนอกแล้วบางคนลูกเรียนจบมาแทนที่อยู่ในอ้อมกอดพ่อแม่ก็ส่งออกไปอยู่ข้างนอกไปแต่งงานมีลูกมีเมียก็จะเจอกัน3 ปีเจอกันทีก็กลับบ้านครับแรงงานกลับบ้านได้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะบริษัทเรา ไม่ได้มาหาเขาเรียกว่าไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากภาครัฐและประชาชนของเรามานำเสนอขยะเราเผาให้ฟรีนะครับ เผาฟรีๆเราไม่ได้เก็บตังค์แถมเสียตังค์30 บาทให้องค์กรมหาส่วนตำบลไพศาลี ก็วันละ 18,000 เดือนละ 540,000 ปีละ6 ล้าน 4นอกเหนือจากภาษีนะฮะ เป็นการซื้อเชื้อเพลิง เพื่อจะตอบคำถามประชาชนว่าทำเพื่ออะไรเขาได้เงินกลับไปบริหารตัวเอง แล้วของเราก็ยังมี โครงการต่อเนื่องคือสนับสนุนให้จัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ โรงไฟฟ้าชุมชน เราให้ปีละ2 ล้านบาทเมื่อเราเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าและกำจัดขยะ เป็นเงินจำนวน14 ล้านบาทครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนตรงเนี้ย ได้มีเงินมากู้ยืม เขาเรียกตาสีตาสาจะมาเท่าแก่ลงสีมีสิทธิ์กู้เงินจำนวนนี้เงินจำนวนนี้อาจ10 ปี 20 ปีข้างหน้าอาจจะเพิ่มพูนขึ้นถ้าบริหารกันดีๆครับอันนี้เป็นส่วนที่เราให้ครับส่วนอีกส่วนหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยรอบจะได้ครับว่าด้วยเรื่องการจำหน่ายกระแสไฟฟ้า1หน่วยต่อ1สตางค์ประมาณ1 ล้านบาทชุมชนโดยรอบจะได้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้อะไรครับแน่นอนครับต่อไปที่ดินแถวนี้แพงขึ้นเป็นกองฮะ ที่ดินจะไม่เคยมีราคาก็มีราคา ชุมชนที่เคยอยู่ไกลก็ต้องขยับมาใกล้ครับเพราะกลายจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานที่ทุกคนจะต้องมาเที่ยวทั้งประเทศครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะเริ่มเป็นวันแรกนะฮะก็คงจะทำไปอีก15 เดือนภายใน15 เดือนก็จะเริ่มทดสอบเครื่องจักรไปอีก3 เดือนก็ประมาณ18 เดือน เข้าสู่กระบวนการส่งมอบงานจริงๆก็อยู่ประมาณ เดือนที่19ครับ ซึ่ง ก็ต้องรออย่างการแก้ไขปัญหาขยะก็ต้องรออีก2 ปีตั้งแต่ลงกว่าจะได้ถึงฉะนั้นการแก้ไขปัญหาขยะณปัจจุบันนี้ก็ต้องทนรับเป็นการฝังกลบกันต่อไปอย่างที่นี่นะครับถ้าสื่อมวลชนไม่เคยเห็นนะ บ่อฝังกลบขยะอยู่บนเนินนี่ฮะ เวลาฝนตกน้ำซ่ามาด้านนี้ครับชาวบ้านแถวนี้ก็รับผลกระทบตรงๆอยู่แล้วครับบ่อฝังกลบขยะอยู่ในเนิน บนเขานะฮะ ฉะนั้นตรงนี้เรามาแก้ได้ตรงจุดครับ ท่านสามารถท่านอาจารย์สักหน่อยไหมครับท่านอาจารย์ชาติ
กรุ๊ป 1999 เนี่ยมาตั้งแต่ 4-5 ปีก่อนนู้นนะครับ เพื่อที่จะผลักดัน การแปรรูปขยะให้เป็นพลังงานนะครับ ทีแรกก็ยังสงสัยว่ามันจะแปลได้ยังไง แต่หลังจากที่ไปดูงานต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับ ก็พบว่าเทคโนโลยีในการแปรรูปขยะเนี่ยมันทำได้ในช่องนะฮะในเตาเผา เตาเผานั้นเป็นเตาเผาแบบจำกัดพื้นที่ นะครับ เรียกว่าเตาเผาในพื้นที่จำกัดนะฮะ สามารถเอาขยะเนี่ยเข้าไปเผาได้วันละ 500 ถึง 700 ตัน ขยะมาจากไหนก็มาจากประชาชนมาจากชุมชน นะครับ แล้วก็มากำจัดในนี้ ปัญหาที่ตามมาคือชาวบ้านกลัวว่า จะมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมไหม จะมีปัญหาเรื่องมลพิษไหม จะมีปัญหาเรื่องน้ำเสียไหม ทุกอย่างตอบโจทย์ได้หมดภายใต้กระบวนการของโรงงานแบบปิดนะครับ ที่ประเทศจีนมีโรงงานแบบนี้อยู่ประมาณ 400 โรง ที่เกาหลีมีประมาณสัก100 โรง ญี่ปุ่นมีไม่น้อยกว่า100 โรงนะครับ ทุกคนชาวบ้านอยู่กับโรงงานได้ นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบกำจัดขยะ ชุมชน คือมันสามารถที่จะ กำจัดขยะได้นะครับ แล้วก็ให้พลังงานได้ นะข้อดีนะฮะแล้วก็มีความร้อนสูง คำว่าความร้อนสูงเนี่ยคือเมื่อจุดระเบิดครั้งแรกแล้วเนี่ยมันสามารถเผาได้อย่างต่อเนื่อง เผาได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดทำงานและขยะที่เราเอามาใช้ก็ไม่ต้องจัดการขยะมันหมายความว่าขยะมาอย่างไรก็ใส่เข้าไปได้อย่างนั้น นะจากความชื้นขยะ 80% ก็สามารถลดลงไปให้ขยะให้ความชื้นเหลือประมาณ 60% แล้วก็ใส่เข้าเตาเผา ภายใต้กระบวนการเผา2จังหวะ ในห้องเผา เผา2จังหวะในห้องเผานั่นคือเผาตัวขยะเองและก็เผาเปลว นะก่อนที่จะให้ไอความร้อนทั้งหลายเนี่ยออกไปเนี่ยคือเผา2จังหวะอันนี้เป็นแบบ CFB ก็คล้ายๆกันนะครับ CFB คล้ายๆกันก็คือว่าเป็นเครื่องมือเป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะกระบวนการทางเทคโนโลยีมีหลายรูปแบบนะครับ การ stoker ก็เป็นแบบหนึ่ง CFB ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับเรื่องของพลาสมาก็อีกแบบหนึ่งแต่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นกระบวนการที่ควบคุมโดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ไอวิธีการอย่างนี้ในประเทศไทยเรายังไม่มี นะเมื่อประเทศไทยไม่มีมันเกิดความสงสัยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันทำได้จริงหรือไม่นะครับก็พยายามสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจนะครับว่ามันสามารถ ทำงานได้และสามารถควบคุมปัญหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาได้ภายใต้กระบวนการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีและภายใต้กระบวนการควบคุมสิ่งแวดล้อมที่จะต้องทำมาหนึ่งเรื่องของถุงลมนะฮะเรียกว่า bag filter เนี่ยนะครับก็คือกรองอากาศชั้นที่2ก่อนชั้นที่1ก่อนอันที่2คือ multicyclone multicyclone ก็คือทำแบบลมหมุน นะให้ไอ้เจ้าตัวไอ้ตัวฝุ่นละอองใหญ่ๆเนี่ยไม่กระจายออกไปนะครับอันที่3กำจัดกลิ่นโดยวิธี dry absorption ซึ่งจะมีฟิลเตอร์นะสำหรับกรองอากาศกรองกลิ่นไม่ให้ออกไปและตัวสุดท้ายถ้าหากว่ายังทำไม่ได้นะครับมันจะมีฝุ่นละอองเล็กๆก็ใช้ตัว ESP นะฮะ Electrostatic Precipitator เนี่ยติดเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะนั้นไอ้เจ้าตัวมลพิษหรือตัวอากาศเล็กๆเนี่ยตัวฝุ่นละอองเล็กๆขนาดเล็กกว่า 2.5 มิลลิกรัมเนี่ยก็จะไม่หลุดออกไป ครับเราสามารถควบคุมนะฮะไอ้เจ้าตัว pollution ที่มีปัญหาได้นะครับและได้ดีกว่านะฮะได้ดีกว่ามาตรฐานที่กรมควบคุมมลพิษกำกับไว้ นะอยากทราบว่ามาตรฐานเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้คงไม่บอกนะหมายความว่าเราสามารถควบคุมได้และกรมควบคุมมลพิษก็รับรอง นะครับทั้งหมดนี้คือครับอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้นะครับและสามารถทำได้สามารถควบคุมได้โดยประชาชนไม่ต้องกลัว ก่อนที่จะได้โรงงานนี้มาเนี่ยครับเราต้องทำการศึกษาสภาพแวดล้อมเบื้องต้น ก่อน การศึกษาสภาพแวดล้อมเบื้องต้นหมายความว่าไงต้องมีการร่วมมือกับประชาชนนะครับประชาชนในพื้นที่ต้องให้ความร่วมมือประชาชนต้องมาทำประชาคมนะครับแน่นอนประชาชนอาจจะมาไม่ครบทุกคนเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มาก็อาจจะยังมีข้อสงสัยแต่เราก็ตามไป ครับไปตามไปสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนนะครับเมื่อประชาชนเข้าใจแล้วการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ก็จะเกิดขึ้น นะครับทำอย่างนี้ทุกแห่งที่ มีโครงการว่าจะเข้าไป
เสริมนิดหนึ่งครับกระบวนการก็จะมีระบบเขาเรียกว่าทำ
นะครับ
ESA ฮะเขาเรียกมีการตรวจสภาพดินน้ำอากาศโดยรอบโรงงานครับ อาจจะมีการเก็บเขาเรียกเก็บห้องแลบบอมไว้ค่าอากาศอยู่ที่เท่าไหร่ณปัจจุบัน ดินความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่น้ำเนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างอยู่เท่าไหร่หนองน้ำบริเวณนี้ครับหลังจากทุกๆ1 ปีหรือ6 เดือนเมื่อเราทำงานไปก็จะมีการตรวจวัดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าเปลี่ยนแปลงจากเราต้องมีการแก้ไขเทคโนโลยีครับอันนี้ประชาชนจะได้สบายใจในการตรวจสอบ ระบบของดินฟ้าอากาศและอีกอย่างหนึ่งครับของเราก็ยังมีอาคารเฉลิมพระเกียรติให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาเรื่องพลังงานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็จะมี เรื่องราวต่างๆที่จะให้ตรงอาคารนี้ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถมาหาความรู้ได้ในอาคารเฉลิมพระเกียรติครับ
การ ชีวมวล จากขยะนะครับ ซึ่งเป็นโครงการ ที่ผลิตพลังงานไฟฟ้า จากขยะ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเราทราบดีว่าปัญหาทางด้านขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่ทางโดยเฉพาะทางรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้มีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นวาระแห่งชาติ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขยะจาก ชุมชนต่างๆ หรือว่าแม้แต่ ขยะจากอุตสาหกรรมนะหรือว่าขยะพิษ นะก็มีรัฐบาลของท่านนี้นะครับที่ให้ความสนใจอย่างจริงจัง แล้วก็ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติ ถ้าเรายังปล่อยไปนะครับ ขยะในส่วนนี้ก็จะมา สร้างผลกระทบผลร้ายให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะ ในพื้นที่ต่างๆที่ผ่านมาถ้าเรานำขยะไปฝังกบนะครับ ฝังกบขยะพวกนี้ อาจจะมีสารพิษนะมีสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของประชาชนเนี่ยก็จะซึมนะครับลงสู่น้ำใต้ดิน ซึ่งน้ำใต้ดินนั้นนะในบางส่วนนึงปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็นำขึ้นมาใช้ในการอุปโภคบริโภค ซึ่งตรงนี้มันก็จะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บให้กับประชาชนนะครับ รวมทั้งถ้าเราไม่กำจัดให้ดีต่อไป พื้นที่ที่จะฝังกบขยะ มันก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สร้าง ผลกระทบนะลงสู่แม่น้ำลำคลอง โดยเฉพาะในบางจังหวัดนะเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดอยุธยาที่จังหวัดนครปฐมหรือที่จังหวัดระยองนะครับ นะเราจะเห็นว่า กองขยะนั้นเป็นภูเขาเหล่ากานะครับนะถ้าใครขึ้นเครื่องบิน ผ่านเนี่ยเราบางทีเรามองยังนึกว่าเป็นภูเขาที่เกิดขึ้นใหม่แต่จริงไม่ใช่นะครับนะเป็นภูเขาที่เกิดจาก สิ่งที่เป็นพิษเหล่านี้นะครับ ซึ่งรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็มีนโยบายนะครับ ที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับประเทศชาติเป็นหลัก ฉะนั้น บริษัทเสริมทรัพย์ไพศาลเนี่ยได้ ศึกษาในเรื่องนี้นะมาเป็นเวลาเป็น10 ปี นะครับแล้วก็ร่วมกับองค์กรภาคส่วนต่างๆทางด้านสถาบันการศึกษานะครับทำการศึกษาวิเคราะห์วิจัยนะครับว่าทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหา ให้กับประเทศชาติตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นข้อสรุปนะครับว่าในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะมาใช้ในการกำจัดขยะเนี่ย นะ นอกจากจะทำให้ขยะนะที่มันเป็นพิษต่างๆเนี่ยถูกกำจัดไปแล้วเนี่ย นะ เราจะต้องรักษาสภาพแวดล้อมนะรักษา มลภาวะรอบๆไม่ให้เกิดกระทบต่อชุมชนนะครับซึ่งโรงไฟฟ้าแห่ง นี้ก็ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้านะครับแห่งแรกที่เอกชน นะครับเข้ามาร่วมกับทางภาครัฐในการแก้ไขปัญหานะครับในการแก้ไขปัญหาเพราะในปัจจุบันถ้าเรารอแต่ภาครัฐเนี่ย ปัญหาต่างๆเหล่านั้นอาจจะถูกแก้ไขโดยช้านะครับไม่รวดเร็ว นะแต่ถ้าเราได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะโดยเฉพาะร่วมกับสถาบันการศึกษานะที่มีความรู้มีความชำนาญทางด้านเทคโนโลยีด้านนี้แล้วเนี่ยนะรวมทั้งได้ทำข้อตกลงหรือประสานแลกเปลี่ยนทางด้านเทคโนโลยีกับต่างประเทศ ตรงนี้มันจะทำให้การแก้ไขปัญหาของประเทศเราได้รวดเร็วขึ้นนะครับนะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ปฏิบัติตามนโยบายของทางรัฐบาลนะช่วยทางรัฐบาลแล้วก็ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น ครับ
ค่ะทุกท่านก็ได้เห็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหวังว่าวันนี้ชุมชนไผ่สาลีค่ะจะเป็นชุมชนที่ปลอดขยะ 100% ที่สำคัญนะคะโครงการนี้เป็นโครงการดีมากๆจะแก้ปัญหาขยะล้นเมืองได้อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วดิฉันขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่